สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน เซนนี่จะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูกับข้าวของเราอาหารเย็นของเราวันนี้นะคะ ไปชมเลยค่ะ ไปชมกันเลยนะคะเอาทางนี้ดีกว่านะ ให้ดูคนนี้ ไปชมกันเลยนะคะว่ากับข้าวของเรามีอะไรมั่งวันนี้ นี่ไง นี่ก็ข้าวนี่ก็ข้าวสวย ผัดผักอะไรลืม อันนี้ก็ ต้มจืดหน่อไม้ อันนี้คือพริกเยอะๆนี่คือลาบหมูนะคะ อันนี้ก็ผัดผักค่ะ แล้วก็มีลาบ อันนี้ก็ผัดมะเขือนะคะ อันนี้ไม่ใช่ไหมนะคะ ไข่ดาว นี่แหละอาหารง่ายๆของเราวันนี้นะคะ นี่ไง อิ่มก็ตบด้วย อันนี้ก็คือผลไม้นะคะ สุยหนีภาษาจีน ภาษาไทยเรียกสาลี่ นี่คือสาลี่ นี่ คงจะอร่อยน่าดูเลยดู เฮาซื้อมา
好，很好吃。
ฮันเฮาซื้อฮันเฮาซื้อ แปลว่าอร่อยมากๆนะคะ กับข้าวเราทำเองทั้งหมด อาหารกินง่ายๆค่ะ กินง่ายๆ อยู่แบบพอเพียง นี่แหละ ก็ไม่มีอะไรมากก็ สั้นๆให้เพื่อนๆดูนะคะโอ้ ดู ตบท้ายด้วยเจ้าแมวน้อย แล้วก็ เจ้าหมาน้อยปิลู นี่แหละเพื่อนกันนะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ นี่คือลาบหมู มีแต่พริก อันนี้ก็คือมีสองจาน จานนี้คือ ให้ เขา แฟนกับลูก เขากินเผ็ดไม่ได้ ส่วนเราก็หั่นพริกใส่ต่างหาก เผ็ดๆสะใจดี สำหรับคลิปนี้สั้นๆแค่นี้นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ